อู้ ครับสวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาที่อู่ช่างเตี้ยครับ โอ้ดูเขาใส่กรอง ใส่กรองไปอยู่ไปอยู่ข้างบนเลยนี่ อยู่ข้างบนเขาใส่ใส่ใส่กี่กี่ลูกนะ กรองดักฝุ่นเขาเนี่ย
ไป
สามลูก โอ้ไม่ใช่ธรรมดาครับ เขาใส่สองนี่เขาว่าเยอะแล้วคันนี้ใส่สาม
ใส่สี่
<laughs> โอ้ โอ้ นี่ครับเรามาดูครับ เปรียบเปรียบเทียบสิ เปรียบเทียบลูกกับแม่นี่ดูดูดูอ่ะนี่รถคันนี้ลากพ่วงนะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ลากพ่วงเครื่องเครื่องอะไรเครื่องเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยว เครื่อง โอ้เครื่องเกียร์อีตั้นครับ แต่เป็นเกียร์อีตั้นเครื่อง เครื่องสี่สูบ โอ้ ดูลูกเขาใหญ่มากเลย เดี๋ยว ดูท่อเขาก็รู้แหม สุดจัด ไม่มีใครทำได้ทำได้คนเดียวในอำเภอบ้านกรวด คงจะรู้จักกันดีเนาะ เสี่ยเบิ้ม
เสียขาดเลย
อำเภอบ้านกรวดนี่หน้าตาเป็นเงี้ย ใครอย่าไม่ไม่ไม่ใครอย่าไปคิดว่าอายุเยอะนะนี่ อายุแค่เท่าไรเองยี่สิบกว่ากว่ามั้ง
สามห้า
<laughs> อายุ แต่หัวเขาดูสิเนี่ยถ้าลงไปเนี่ยระดับผู้จัดการยังยกมือสวัสดีเลยนี่ ก็คิดว่าแต่คนอายุเยอะแล้วเนี่ย ถ้าเดินกันกับผมนี่เขาเรียกเขาว่าพี่ผมนะนี่
ธรรมดาที่ไหน
เสี่ยเบิ้มเสี่ยเบิ้มดูท่อก็รู้เนอะท่อเขานี่
หัวใจรัก
ชี้ไปบนฟ้าเนอะ
ใจรัก ใจรักใจรัก
<laughs> นี่นี่ โอ้
นี่มันอยู่ไม่หลุดมอสนี่
เบิ้มนี่ ใครมีงานแต่งมีงานบวชมีงานบุญนี่ ก็มาติดต่อเครื่องเสียงกับเขาได้อีก โอ้ หาไอ้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ดูสิเออแต่ทุกวันนี้เนาะ ลูกกับแม่ลูกกับพ่อนี่ส่วนมากจะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่หรอกลูกจะใหญ่กว่าตลอด
เพราะว่าลูกลูกสมบูรณ์ครับ
อันนี้เหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนคนครับคนก็ดูอ่ะพ่อเล็กลูกใหญ่
ใช่ไหม ใช่แม่เล็กลูกเนาะโห
มันก็ลามไปหารถหาราเหมือนกัน
เออนี่เหมือนกันดูนี่ดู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 นี่อันนี้เครื่องสี่สูบเหมือนเดิม
ครับผม
แต่ผมสงสารเครื่องยังเลยอะ
นี่อย่าไปสงสารรถใช้งาน
หาหาซื้อเครื่องมาใช้หาซื้อเครื่องมาใส่ใหม่ไป
ใส่ว่าจะใส่ไอ้ยันมาร้อย
สูบเดียวประหยัดน้ำมัน <laughs>
ใช่
เดี๋ยวผมคุยเป็นเล่นไป <laughs> โอ้ นี่ครับไม่ธรรมดาครับนี่เฉพาะแต่ลูกก็ยี่สิบตันแล้วนี่ ไอ้อ้อยรถ รถท่อนอ้อยรถตัด
ฝีมือขั้นเทพครับนี่
เออ นี่ อ๋อนี่เรื่องปกติเรื่องปกติเวลาเราไปวิ่งดินอ่ะมันเข้าแคบ
ขับรถ ครับ คนขับรถฝีมือดูหน้าตาไว้หน่อยดูยาง
ๆอ่าเหยียบหลักเหยียบตอไปทั่วนั่นแหละเนี่ยถ้าวิ่งกับคันนี้สบายเลยอ่ะ
เปิดทางตลอด
ผมให้เข้าก่อนเลย <laughs> ผมให้ลัดคิวเลย หลักรู้อะไรเนี่ยเอาออกหมดแล้วเราเข้าไปนี่สบายเลยแหละ
ไม่ไหว
โอ้เสี่ยเบิ้ม
ลองดูก่อนได้ไหมนี่สายสั้น
เห็นรถคันนี้ทักได้นะครับ
ยกคุยนะครับผม
<laughs> เออ
เอาคุณลงไป
เออ
บ้านแต่ช่วยจะรวดเลย
วิ่งลูกรัง
รวดเออหกร้อง
เขาต้องการแต่ทำรถให้เบาๆนะนี่ก็ดูดูดูเสริมอะไรก็ไม่รู้ดู
รถไฟลุก
<laughs> โอ้ สุดจัดเสี่ยเบิ้ม
ปีนี้ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ปีนี้ทำรถแล้วก็จอด
ใครต้องการ รถวิ่งอ้อยเพิ่ม โทรหาได้เลยเบอร์โทรมาเร็ว
รถวิ่งไม่ไหวครับ
เอาทำไมวิ่งไม่ไหวอ่ะวิ่งไม่ไหวก็รถไถลากดิอ่านี่ไหนเบอร์โทรนี่เบอร์โทรครับนี่ โทรหาเลยเสี่ยเบิ้มนี่ศูนย์แปดสาม สามเจ็ดสอง หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด <laughs> โทรครับโทรเรียกได้เลย ไปแล้วบ่ อ่ะไป มีรถเครื่องสี่สูบครับเกียร์อีตัน อีตันรถใหญ่นะไม่ใช่อีตันเล็กนะครับ อ่าลากลูก โอ้ ไปแล้ว เขาบอกว่าปีนี้เขาจะเอาสี่สิบตันนะ <laughs> ไปแล้วครับ โอ้ ดูแม่กับลูกนี่ไม่เท่ากันเลย
โชคดีขนาดเลย
<laughs> เรามาดูช่างเตี้ยเขาทำอะไร
โอ้เบิ่งหนึ่งกะติหนีบดาก
นี่ นี่เลยเขาว่าช่าง
เอ้า มันจะใส่อีก
นี่เลยเขาว่าช่าง อยู่ว่างไม่ค่อยได้
โอ้ทำรถตัวเองบ้างเถอะดูมันเยอะหมดแล้ว ไม่รู้จะพังวันไหนนี่
<laughs> นี่เลยช่าง ช่างอยู่ว่างปุ๊บก็ต้องรื้อต้องถอด ไม่อะไรก็อะไรสักอย่าง นู่น ไปแล้ว แปลกมาก เอารถหกล้อสี่สูบใส่เกียร์อีตันมาลากลูก <laughs> ในอำเภอบ้านกรวดมีคนเดียว
ในโลกเลย
<laughs> ในโลกในโลก โอ้
ใช้คำว่าในโลกเลยดีกว่า
<laughs>
ไอ้ไอ้บังยังไม่ขนาดนี้เลยใช่ไหม
บังยังไม่ขนาดนี้เลยอ่ะบังแค่ ไอ้ทำรถ ไอ้ไอ้สิบล้อท่อนเดียว ตีหมุดเสริมคัสซีเสริมอะไรไปทั่วบังนี่ มาเจอเบิ้มบ้านกรวดเนี่ย <laughs> เป็นไง
เจอเบิ้มมา บัง
<laughs> บังชิดซ้ายไปเลย <laughs> โอ้ นี่ครับคันนี้ก็ยกหัวใส่แล้ว พ่นสีรองพื้น ใส่หม้อน้ำเพื่อดูว่าใส่หัวแล้วจะชนไหม ก็ เนี่ยก็รอรอเครื่องครับ รอเครื่อง มาใส่ ถ้าเครื่องมาใส่เกียร์มาใส่แล้วก็ ดำเนินงานต่อ
ก็ ไอ้กูจ้าพวกนางตี ที่นะนี่นะ แม่ไว้กินกี่
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับดูแลสุขภาพด้วยครับผม ทุกคนครับ จีทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยเดี๋ยวเป็นไข้ไม่สบายมาต้องไปใส่น้ำเกลืออยู่ที่โรงพยาบาลนี่โอ้ กว่าน้ำเกลือจะหมดก็ไม่ต่ำกว่าสองสามวัน อู้ ช่างเตี่ยสงสัยซีลรั่ว ซีล ซีลคอหน้า <laughs> ดู ใส่ไปได้ชาร์จได้อะไรไปทั่วเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักษาสุขภาพกันหน่อยนะครับผม บ๊ายบายครับ